ฮ่าฮ่า
อ่ะ
ขอโทษ
แล้วมาไง
เอามาแมว
ทำอะไรอะ
ฟือมาฟือมาฟือมา เอา
เอาเลยเอาด้วยเอาด้วยบาย
โอ้ไม่สู้ดู
เอาแมว
เฮ้กูออกไปแล้วบ๊ายบาย ไอ้ตังตื่น ไอ้ตัง ตื่น ไอ้ตัง กูไปทำฟันมา เฮ้ กูเข้าวิ่งมา ว้า
ณเดชน์หันมาณเดชน์ณเดชน์ ไอ้ณเดชน์ ว้าว
ทำอะไร กลับเข้าโรงพยาบาลไป แฮ่ไปแล้ว โอเคไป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 กระโดดกระโดดไป ก็ระวังไว้ให้ดีนะเสือ เดี๋ยวจะไปยอมเดี๋ยวไปยอม โอ้อาบัตตังกาอ้าวเจ็บโอ้ นี่